เผยรูปวิดีโอหลุด Galaxy S25 Edge เรือธงตัวท็อปที่บางที่สุดของ Samsung ด้วยความบางเพียง 5.84 มิลลิเมตรเท่านั้น คลิปนี้ Presented by ร้าน AOBmobile ถ้าเรื่องมือถือให้เราดูแล ก็หลังจากที่ Samsung ได้เปิดตัว Galaxy S25 Edge นะผม เผยโฉมสู่สายตาชาวโลกครั้งแรกในงาน Galaxy Unpacked เดือนมกราคมที่ผ่านมานะ ล่าสุดก็ได้มีวิดีโอหลุดออกมานะผม เป็นวิดีโอสาธิตการใช้งานเครื่องรุ่นนี้นะผม โอ้โห หลุดให้เห็นตัวเครื่องหลาย ๆ มุมนะครับผม ซึ่งไอตัวรุ่น Galaxy S25 Edge เนี่ย จะมาพร้อมสเปคต่างๆ ดังนี้นะผม หน้าจอนะแบบ LTPO OLED นะ ความละเอียด Full HD Plus นะผม อัตรา refresh อยู่ที่ 120 Hz นะ และขับเคลื่อนด้วยชิปเซ็ต Snapdragon 8 Elite for Galaxy นะผม ใช้ RAM 12 GB Storage ความจุเนี่ย 256 GB และในส่วนของกล้องถ่ายรูปนะ ตัวนี้กล้องหลักจะมีความละเอียด 200 ล้านพิกเซลนะ กล้อง ultrawide 12 ล้านพิกเซล และกล้องหน้าขนาด 12 ล้านพิกเซลนะ แบตเตอรี่ความจุ 3,900 มิลลิแอมนะ รองรับการชาร์จไวสูงสุด 25 วัตต์นะผม ตัวนี้จะทำงานบน Android 15 นะผม ด้วย One UI 7 Dimension ขนาดของตัวเครื่องนะผม ตัวนี้ยาว 158.2 มิลลิเมตร กว้าง 75.5 มิลลิเมตร และความบาง โอ้โห บางมากๆนะผม 5.84 มิลลิเมตรเท่านั้นเองนะผม หรือประมาณบางเพียงครึ่งหนึ่งของ C46 นะ และมีการคาดการณ์กันว่า Samsung จะเปิดตัว Galaxy S25 Edge เนี่ยแบบเป็นทางการในเดือนพฤษภาคมนี้นะครับผม ก็อีกไม่นานนะผม ใครที่สนใจเครื่องรุ่นนี้อยู่นะผม หาเครื่องที่แบบบางๆนะครับผม slim นะ น้ำหนักเบาก็รอกันได้เลยนะครับผม พฤษภาคม 2025 นี้นะครับผม แล้วเพื่อนๆคิดเห็นยังไงกับข่าวนี้นะผม คิดเห็นยังไงกับเครื่องรุ่นนี้บ้างก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ